สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็บ่ได้เลาะเด้อพี่น้องมามื้อนี้มาเบิ่งอ้อยครับมาชมอ้อย มาเบิ่งอ้อยพอดีมาติดตั้งระบบซับเมอร์ซอยพ่อลุงครับนี่เรากำลังติดตั้งแล้ว ก็สิถ่ายไปไว้ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่งคือเก่าแล้วครับ พูดเจ้าของเรากำลังใหญ่ทออยู่ มันบ่มีคนจับซอยแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายสเปคไว้ครับนี่ ติดตั้งซอยเพิ่นแล้วก็เลยจะมาถ่ายตอนแล้วนี่ล่ะให้พี่น้องผมเบิ่งครับนี่ ไปครับไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดครับนี่ มือใหม่นำกันเด้พี่น้องนี่เสียงเคียงสนั่นหวั่นไหวอยู่ครับนี่ เส้นเร่งเคียงอย่างขนาดเลยครับ เป็นซับเมอร์หน้า2 นิ้วครับ น้ำบาดาลนี่เจาะบ่อ6 นิ้ว เจาะเลิกประมาณ50 เมตรแหละครับแต่ว่าย่อนท่อลงไป5 ท่อนเนี่ยครับน้ำบาดาลนี่ นี่พี่น้องนี่ ก็ไหลดีครับถือว่าไหลดีอยู่ครับบนน่ะ นี่เจ้าของเรากำลังต่อแล้ว ออกดีอยู่ครับ เป็นซับเมอร์หน้า2 นิ้วเด้อพี่น้อง มันว่าเจาะเลิก50แต่ว่าย่อนลงไป5 ท่อน ย่อนลงไป20 เมตรครับน้ำอยู่ประมาณ10 กว่าเมตรนี่แหละครับ11 12 เมตร นี่เราต่อไปแล้ว กำลังต่อลงไป ออกดีอยู่ว่ะ โอ้ยพี่น้องน้ำก็ได้น้ำบาดาลแถวนี้ก็ระดับนี้ถือว่าดีพี่น้องนี่ คงดงๆอยู่ เดี๋ยวเอาไว้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนี่เฝ้าต่อ นี่ครับออกดีอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่าเราก็สิดันไปพูนไกลๆพูนแล้วครับพุ่นน่ะ นี่ครับเป็นซับเมอร์หน้า2 นิ้วเลยครับ ขนาดวัตต์ก็ประมาณ 1,100 วัตต์บ่ลุงเบิกว่าหั่นนี่ อ่านบ่ทันแม่ค้าจับซอยเราอยู่พี่น้องเราสิดันไปพูนเอาต่อรถบ่เนี่ยพุ่นน่ะพี่น้อง ดึงไปอีก5 มัดพุ่นนี่ครับนี่5 มัด6 มัด มัดหนึ่งก็ตีไป10 เซนเซนละ4 เมตรก็40 เมตรเนี่ยไล่เอาพี่น้องครับนี่ ใช้เวลาไกลอยู่ ไปครับบัดนี้จะพาพี่น้องไปเบื้องต้นกำลังดูว่าเป็นไง มือใหม่ด้วยครับเดี๋ยวบ่เคยเห็นจากคนแม่พี่น้อง ต่อเอาตามเพื่อนบอกมานี่ครับแต่ว่าเสียงเคียงนี่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยเดี๋ยวนี้ บอกครับดังเร่งบับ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 อยู่ครับนี่ ต้นกำลังก็จะเป็นนี่นะครับคูโบต้า RT 10 แรงครับ RT พัด10 แรง นี่พี่น้อง เบิ่งด้วยครับ โมเล่ทดนี่ครับ โมเล่ทดตัวนี้ หน้า3 นิ้วครึ่ง อันนั้น3 นิ้วครับนั่นนะ ตัวไดปั่นไฟน่ะ3 นิ้วเลยครับเนี่ย ตัวนี้3 นิ้วครึ่ง นี่ครับไปเบิ่งอีก พี่น้องได้เล็งเคียงอย่างจังเลยครับกว่า เล็งบับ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 เลยครับนี่ นี่ครับมาเบิ่งเอา นี่ครับเบิ่ง พลังไฟนี่ครับ ไฟ 220 โวลต์พอดีครับ นี่ครับ เป็นไดยี่ห้อฟ็อกครับ ฟ็อก 5 กิโลวัตต์ เบิ่งเอาพี่น้อง 5 กิโล ใหม่เอี่ยมครับ ใช้งานแรกเลยเนี่ยพี่น้อง ใหม่เอี่ยม แต่ว่าเสียงเครื่องนี่เร่งอย่างแรงเลยพี่น้องครับนี่ เบิ่งเอานี่ไฟ ซับเมอร์สเด้อครับ ใส่ไปแล้ว 2 นิ้ว หย่อนลงไปห้าท่อน นี่ครับ เบิ่งเอา นี่พี่น้อง ตอนแรกใส่หน้าที่มาน้ำมันนี่ ไฟบ่ถึงครับพี่น้องเนี่ย เลยเปลี่ยนมา มีโมเล่สองโตก็เลยได้เปลี่ยนครับนี่ เปลี่ยนเป็นหน้า 3 นิ้วครึ่ง ไฟได้อยู่ครับ แต่ว่าได้เร่งหลายโพด ไฟได้ ไฟได้ ออกงานมื้อแรกแหกหมานนี่พี่น้องครับ เบิ่งเอาหัว ย้ายท่อแล้ว ย้ายไปบักไกลพุ้นละพุ้นนะครับ พุ้น เอาสิลาดน้ำอ้อย 6 ไร่ 7 ไร่ที่ใช้เวลาจักมื้อบ่พี่น้องนี่ ปลูกแล้วครับนี่ เกษตรกรชาวไร่อ้อยอ่ะ พุ้นครับ ไปแล้วครับ ดันไปแล้ว นี่ก็ถ่ายคลิปเป็นคลิปสั้นๆ ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งครับ ตอนลงก็ถ่ายบ่ทันแม่พี่น้อง บ่มีไผมาจับให้ก็ได้จับซ่อยลาวครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย ถ่ายเอาตอนมันออกแล้วจั่งซี้แหละเนาะพี่น้อง สเปคซับเมอร์สก็จำบ่ได้แล้วครับ ยี่ห้ออีหยังบูหั่นน่ะ แต่ว่ายี่ห้อนี่มันดีสำหรับไฟตกมันก็บ่มีปัญหาครับ มันมีอยู่สองสามยี่ห้อที่ใช้ไฟประมาณ 160 ถึง 220 230 ได้สบาย บ่มีปัญหาว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วก็เลยเอามาลองเบิ่งครับนี่ แต่ว่าอัตราทดอีหยังนี่ก็กำลังศึกษาไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง มันมีโมเล่สองตัวเนาะ ก็เลยได้ทดเอาส่ำนั้นลองเบิ่งครับ แต่ว่าเสียงเครื่องนี่ได้เร่งอย่างจังเลยพี่น้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าคันมีโมเล่มาทดสอบอีกก็สิถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมลองเบิ่งไปเรื่อยๆคือกันล่ะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ สวัสดีครับ